เป็นเรื่องได้ยินครั้งแรก
อืมครับ
เพราะนั้นก็มีความรู้สึกทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอศาสตร์ใหม่ๆจากคนรุ่นใหม่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ผมชื่อคณิตครับผม
มีความรู้สึกยังไงกับเนื้อหาที่ที่ได้เรียนไปวันนี้นะครับ
เอ่อผมอยู่ในสายการศึกษามาตลอดชีวิต
ครับ
ชีวิตรับราชการแล้วก็ชีวิตส่วนตัว เป็นเรื่องใหม่ในชีวิตของผม
ครับ
หกสิบ กว่าปีนี่นะครับ เป็นเรื่องได้ยินครั้งแรก
อืมครับ
เพราะนั้นก็มีความรู้สึกทั้งตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้เจอศาสตร์ใหม่ๆจากคนรุ่นใหม่ ผมมีที่ดินจำนวนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อยากจะพัฒนามันด้วยศาสตร์ใหม่ๆ ด้วยวิธีคิดใหม่ๆ ด้วยวิธีการใหม่ๆ
ครับ
ชีวิตผมน่าจะมีคุณค่าและมีความหมายมากขึ้นครับ
แล้วก็สุดท้ายนี้อาจารย์อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่ที่ที่สนใจที่อยากจะเข้ามาอบรมกับทางสถาบันบ้างครับ
ผมว่าทุกทุกการดำเนินการกิจการใดๆก็ตาม การเริ่มต้นที่มีศาสตร์ มีความสมบูรณ์ทางความรู้ มันก็จะก้าวไปสู่การปฏิบัติที่ประสบผลสำเร็จ